ฝนตกมา อะไรก็เขียวขจี สวยงาม สดชื่น ต้นกล้วย ทุกๆอย่างเขียวไปหมดเลย สดชื่น พี่น้องสิได้กินข้าวแล้วบัดนี้ ก็ตกมาอีกประมาณพอสองสามมื้อก็สิเต็มกันแท้โอ้ย งามงามงามแล้ว มันรับน้ำฝนมันเย็น เย็นมาก <laughs> สกปรกมากตรงนี้ <laughs> น้ำฝน น้ำฝน พี่น้องเอ้ย ดีใจบ่ชาวนาเขาดีใจมากเลย ถ้ามีฝนนี่ชาวนา นั่นเครือกล้วย เครือกล้วย เห็นบ่บ้านเราก็มีเครือกล้วย เห็นไหม จะได้กินแล้วนี่ เห็นไหม